กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะเกาะติดนะคะคุณผู้ชมถ้าจะพูดถึงปัญหาสำคัญที่สุดสำหรับเกษตรกรที่อยู่บนพื้นที่ที่มีปัญหาภัยแล้งนั่นก็คือเรื่องราวของน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเกษตรกรหลีกเลี่ยงได้ยากเหลือเกินค่ะกับภัยแล้งซ้ำซากในแต่ละปีดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีการพึ่งพาความช่วยเหลือโดยประสานไปยังกรมการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลให้เข้ามาขุดเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่แล้วก็สูบเอาน้ำใต้บาดาลขึ้นมาใช้เลี้ยงพืชผลทางการเกษตรค่ะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณจิรยุทธ์ปรีชัยค่ะ
บ่อน้ำบาดาลที่ผ่านการขุดเจาะที่ตั้งอยู่ในท้องที่หมู่หกบ้านหนองปากชัดตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้งของสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตแปดราชบุรีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรระบุว่าการขุดน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรจำเป็นต้องมีขนาดพื้นที่ไม่น้อยกว่าห้าร้อยไร่ และต้องมีการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลที่มีศักยภาพไม่น้อยกว่าสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลนำขึ้นมาใช้ร่วมกับน้ำผิวดินเพื่อการทำเกษตรกรรมให้เกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ โดยใช้ต้นแบบของการมีส่วนร่วมจากชุมชนท้องถิ่นในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อให้พื้นที่การเกษตรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีและมีมาตรการการใช้น้ำและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลที่ชัดเจนชาวบ้านหนองปากชัดระบุว่าพื้นที่ของพวกเขาถือเป็นพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากการเพาะปลูกต้องอาศัยน้ำฝนและใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติหากฝนตกโดยเฉลี่ยดีตลอดฤดูการเพาะปลูกการเพาะปลูกในปีนั้นจะได้รับผลดีตามไปด้วย แต่หากมีฝนตกน้อยหรือไม่ตกในเวลาที่พืชต้องการการเพาะปลูกก็จะได้รับความเสียหายหรือไม่ได้รับผลผลิตดีเท่าที่ควร พื้นที่เกษตรกรรมของพวกเขาเคยเป็นพื้นที่เคยขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูกในฤดูแล้งและบางครั้งฝนทิ้งช่วง แต่เมื่อได้รับน้ำจากการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ทำให้ผลิตผลของเกษตรกรคือมะม่วงพันธุ์โชคไพบูลย์และพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองเป็นผลผลิตที่ใช้เป็นสินค้าส่งออกประจำตำบลแก้มอ้นซึ่งการบริหารจัดการการใช้น้ำบาดาลอย่างเป็นระบบ โดยการใช้ระบบน้ำหยดจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถประหยัดน้ำและมีน้ำใช้ในการเกษตรได้ทั้งปี
เมื่อก่อนนี้ก็คือปลูกด้วยธรรมชาติคือรอหรือรอฝนอย่างเดียวถึงจะทำ ผลผลิตก็คือไม่ไม่ได้ตามที่เรากำหนดได้เพราะว่ามันพึ่งธรรมชาติเป็นหลักก็ตอนนี้ได้ได้น้ำมานี่เราก็ต้อง บริหารจัดการกันแบบว่ามันจะมีแต่ละคนที่จะ วางระบบน้ำหยดเราจะให้เน้นเป็นระบบน้ำหยดมากที่สุดเพื่อเซฟน้ำ แบ่งปันน้ำกันใช้เงี้ยเราเราจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อคือมะม่วงเนี่ย เราให้มันความชื้นสักสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งเราให้ครั้งหนึ่งก็ถือว่าเขาอยู่ได้
เช่นเดียวกับการดำเนินการระบบน้ำประปาประจำตำบลและหมู่บ้าน โดยที่โรงเรียนพนมทวนพิทยาคม ตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี มีการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียน และสามารถแก้ปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคได้อย่างดี
ครับผมตรงนี้ก็ช่วยชุมชนที่อยู่รอบๆด้านได้ได้น้ำสะอาดใช้ครับแล้วก็ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไม่ต้องเดือดร้อนไปที่มูที่อื่นที่ไหนไกลๆครับผมก็ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ราราคาก็ของเราก็ถูกกว่าเราก็มีการตรวจสอบ เช็คน้ำตลอดครับมีปากกาวัดคุณภาพน้ำครับเราก็ตรวจสอบแล้วก็มีล้างตะกอนมีล้างคาร์บอนช่วงที่เราดูนะครับอาจจะช่วงเจ็ดวันสิบห้าวันถ้าเกิดว่าพบว่าน้ำรู้สึกว่าค่าเกินไปอย่างนี้เราก็จะแจ้งไปที่ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีให้มาช่วยตรวจสอบแล้วก็ก็แก้ไขต่อครับวันนี้ฉะนั้นชาวบ้านก็จะเชื่อมั่นได้ว่าน้ำสะอาดตลอดเวลาครับผม
ชาวบ้านบอกว่าน้ำบาดาลหยอดเหรียญที่ผ่านกระบวนการกรองและการฆ่าเชื้อ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ชาวบ้านตำบลรางหวาย สามารถมีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด เนื่องจากที่ผ่านมาชาวบ้านต้องใช้น้ำจากคลองชลประทาน ส่วนน้ำที่ใช้สำหรับบริโภคจำเป็นต้องซื้อน้ำถังซึ่งมีราคาค่อนข้างแพง การใช้น้ำบาดาลหยอดเหรียญจึงสามารถประหยัดเงินให้กับชาวบ้านได้อย่างมาก
ก่อนหน้านี้ก็โดยมาก จะน้ำในคลองในคลองชลประทานท่าม่วงเขื่อนท่าม่วงมา ก็ใช้ ซื้อปั๊มมามั่งอะไรมั่งเออไดโว่มั่งดูดเข้าในบ้านใช้อาบน้ำมันก็ไม่สะอาดอ่ะโอ้สะดวกมากเลยชาวบ้านก็สบายใจหน่อยได้น้ำแบบว่าเราบางคนก็ไปซื้อตลาดกันมั่งซื้อร้านค้ามั่ง มันแพงมันก็ไม่ไหว ทีนี้มันถูกกันครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
การพัฒนาการใช้น้ำบาดาล โดยการนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้มีน้ำเพื่อทำการเกษตร อุปโภค บริโภค และอุตสาหกรรมในครัวเรือนอย่างเหมาะสม และเพียงพอตามศักยภาพน้ำบาดาล ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง เป็นการส่งเสริมให้เกิดความอยู่ดีมีสุขของเกษตรกร โดยพื้นที่การเกษตรมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปี และมีมาตรการใช้น้ำและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลที่ชัดเจนจิรยุทธ์ปรีชัย รายงาน